ดีครับพ่อหลาย
โอ้
ครับ โอ้ยพ่อหลายงวดที่ผ่านมานี่เฮาตีตัวเลขบ่ได้เนาะ
ครับผม
เสียดายครับ ที่พ่อหลายฝันเห็นในพระกับเณรน้อยเนาะ เณรน้อยอุ้มบาตร ครับ แต่เฮาไปเน้นในเลขที่ว่าพระบอก
ก็เลย เพิ่นบอกเนาะเดินหน้าไปเพิ่นก็ถอยหลังมาสองเทื่อ
ครับ ครับ
ก็ยังบ่คือเห็นบอกว่าอันสี่หนึ่งอุ๊ยอันโน่
ครับ
บ่ได้ต้องลงโอ้ย
เสียดายถ้าถ้าเฮาตีใส่เณรน้อยคือมันก็ได้ศูนย์สองเณรน้อยอุ้มบาตรเนาะ
เออเออเออบ่
บาตรกับศูนย์
เพิ่นก็ถอยมาอยู่ไดเพิ่นถอยมาสองเทื่อก็ยังเพิ่นก็จะให้ปานนั้นติขนาดพวกนั้นเพิ่นก็บาปคือกันติ
ครับ ครับ
เพิ่นก็บาปนำผมคือกันเลยครับ
อืม
คันบอกกงๆเลยเพิ่นก็บาปคือกันถ้าเฮาตีบ่เป็นเลยสิ
ครับเสียดายเนาะ
อู้อาเมตะโค เลย
<laughs> อันเป็นตะพูดเลยอะไร ครับแล้วงวดนี้ฝันว่าจังไดครับอะไรนี่ฝันมื้อใด
พันคืนวันศุกร์ครับ
ครับครับ
คืนวันศุกร์พันไอ้ป้าอยู่หนองแบกสนั่งมีแต่ป้าซ่อนโตทอขาแข็ง
ครับ
ทำ แขนโตไม่ได้โตยังไงว่าน้ำบกบ้านบื้นขึ้นไปใต้
ครับ
บื้นขึ้นไปซอกน้ำใบใหม่ใบหยังโลโคโลหยังแต่มัน มันใต้เบิดแต่มันบดเน่า
อืมปลาตายเบิด
มีแต่ป้าซ่อน
ไปกับผู้ใดเพราะเพราะอะไร
เมื่อนั้นไปคนเดียว
ไปผู้เดียว
เออ
มีคนอื่นอีกบ่
นี่ แต่มามือที่สอง ไอ้เด็กหน่อยไปน้ำ
อ๋อ
ว่าป้าหลายๆจะไว้พอได้ปลาเข่งนั่น
ครับอ๋อคือฝันนี่ฝันสองมื้อบ่เพราะอะไร
ไอ้ คืนที่แรกผ่านมือวัดสุกคืนที่สองมาต่อป้าน้องไปสนั่งนี่แหละ
ครับเอาลองลองลองเว้าคืนแรกก่อนว่าเป็นจั่งใด
ไปไปยังว่า น้ำมันบกน้ำในหนองบกจักมันไปทางไหนเบิด แต่ว่าป้า ปลาคอปลาสอนเฮามันบื้นหนีตายไปดุดน้ำใบใหม่ในศอกหินศอกโคนมีที่ขู่รูทีวีอยู่
ครับ
หางมันตายอยู่แต่มันบ่ทันเน่า
อืม
มันที่หางมันจะ อยู่
ครับ
เกล็ดมันได้แตกเบิดเกล็ดมันทำให้ ขั้วห้าที่ แกล้งที่นี่นะ
อ๋อก็คือฝันว่าได้ปลาคือกัน
เออได้
แต่ปลานั้นมันส่วนมากมันสิตาย
เออตาย
คืนแรก
ว่าที่เอามาเฮ็ดปลาแดกก็หน่อยมาแฟกินมาอยู่เฮือนคือบ่มีเกลือว่ะเนาะเกลือกูอีคืออยากเนาะคือว่าในใจ ว่าจะไป หาเงินไปซื้อเกลือก็เฮ็ดจังไดบัดกูกลับไปพูดมาพี่บัดหาไปฟ้อหมู่ฟ้อพวกเฮ็ดจังไดป้าทั้งสี่บ่สิบ่เน่าบ่เนาะคือว่า
อืม ครับ แล้วคืนคืนแรกนี้ได้ได้ปลา
อืม
ได้ปลาค่อบ่ครับ
นี่ได้ปลาขอ
โอ้มีแต่ปลาค่อได้บักหลายเลยบ่
โอ้ได้จะจนว่าเอาบ่เกือบสิบ่เบิดพุ่นน่ะ นี่บอกยังไงเลยล่ะ
แต่เป็นปลาตายคืนแรก
มีแต่เออ
แล้วคืนที่สองแค่นี้เว้าคืนที่สองอะไร
ได้อันปลาเข็งเฮา ปลาหมอนี่ล่ะ
ครับครับ
มีในโตเป็นบ่ มัน
อืม
ดุดออกจากขี้ต้ม
ครับ
มันวิ่งมีโซ่ซ้ำๆอยู่ดุดจากขี้ต้มตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับมา
ครับ
แต่เด็กน้อยไปน้ำ
โอ้คืนที่สองเด็กน้อยไปนำ
อืม เนี่ยมันเห็นว่าได้ป้ามันอยากไปจับน้ำนะ
ครับ
ขี้เล่นมันเลิก ขี้เล่นมันเลิกเลื่อยหัวเขาเพียงขาเพียงยังมาบานตกลง บ่ให้มันลง
ครับ
ขันใดมากกันโยนขึ้นให้เด็กน้อยเจ็บ
ครับ
เจ็บใส่ถังใส่ถังมันเสียวถังยังไง ทำ
โอ้ได้ฝันแต่ได้ปลาเต็มเลย
เออบานมาน่ะสิเอามาบ่ได้เฮ็ดจั่งใดให้เด็กน้อยหามันก็ เด็กน้อยแห้งมันก็บ่ได้มันต้อง
เฮ็ดจั่งใดเอามาล่ะครับอันนี้
แดง มาก็แดงคู่กับมันน่ะเนาะ เก็บออกเก็บออกใส่ทุกอย่างมันถือขอกับแบกก็ที่บาท โอ้ย
คักอีหลี ในความฝันเนาะ
โอ้ยขันว่าน้ำขันว่าน้ำแมนว่ามันสิได้เงินได้ทองก็คักแล้วแต่มันทาง
ครับ อืม
พ่อพันพันลุ่มๆแรงซับสิเมฆนี่เนาะ
ครับ
เอาแค่นี้ดี ได้ทำนั้นละ
แล้ว ครับ
ได้ได้ความผันพัง
แบกมาบ้านนี่สิกลับไปเอามาอีกบ่พ่อไหล
บ่ไปพ่อมันบ่มีเกลือ
อ๋อ
มาขังไว้เอาไว้บ่มีหม่องขังเด้อนี่สิให้ไปนอไปกิน ลูกเต้าก็จักปลุกบ่เห็นอยู่หม่องไหนเฮ็ดได้แบกกับจังซี่ล่ะ
ในความ ในความฝันบ่เห็นผู้ใด
อืมมาฮอดงานบ่เห็นผู้ใดเฮ็ดแต่เด็กหน่อย
ครับ
ไงเออไงเฮ็ดจังได๋ล่ะ เฮ็ดได้มันก็
เด็กเด็กน้อยนี่พ่อไหลรู้จักรู้จักบ่
ดัง แต่ว่า แต่ว่าเด็กน้อยเด็กคนดำแดง คันประมาณก็โรงเรียน
เป็นผีเป็นผีบ่พ่อไหลไปนำนำกัน
ก็ บางที่ของรักษาก็บ่แน่นอนแต่มันเป็นผู้ชายคนดำแดงว่า
คันคันว่าของรักษาเพิ่นก็เป็นผีเดะเนาะ เป็นวิญญาณสิไปนำ
มันก็ บ่แน่นอนหรอก
ครับ
คันบ่แม่นเป็นวิญญาณก็แบบกันเด็กน้อยไปนำคันเด็กน้อยเอาของมาให้หรือ ไปเหยียบ โทษบัดหาไปเหยียบของ แบบบ่ดีบ่งามมาคันไปเหยียบถือหรือไปมันมาขี่ใส่เฮาบ่เช็ด ก้นดากมันสิมันก็ ตัวนั้นมันนี่ได้เงินแบบ ทั้งที่บ่ฮู้มือเลยมันแบบเงินเขาสิเอามาให้ทั้งอื่นทั้งใกล้
ครับ ครับ
ทั้งไกลหรือทั้งใกล้
แล้วพ่อไหลฝันว่าได้ปลาสองสองคืนซ้อน ครับ ก็คือคืนแรกนี่ได้ปลาตาย แต่คืนแรกคืนแรกเด็กน้อยบ่ได้ไปนำ
แม่น
คืนที่สองนี่มีเด็กน้อยที่ว่าเป็นพ่อไหลบ่รู้จักเนาะก็สิว่าเป็นผีล่ะเนาะไปหาไปหาปลานำแล้วก็พากันได้ปลาบักหลายคืนที่สอง เป็นปลาเป็น
เป็นประเภทไม่ใช่ป้าหมอทั้งนั้น
ครับ ครับคืนที่สองนี่เป็นปลาเค็งหรือว่าปลาหมอเนาะ
ป้าหมอใกล้ๆแต่คนลาวเขาเอาประเทศเขาเนี่ย
ครับ ปลาเค็งนี่เฮาตีเป็นเลขเลขหยังอะ
หก
เลขหกเนาะพ่อไหลเนาะ
เคยเคยผันเห็นเลยไปเรียก
ครับถ้าปลาค่อนี่ก็เลขเลขแปดอยู่แล้วเนาะ ครับ แล้วถ้าจั่งซี้เฮาตีให้ท่านผู้ชมเลขเลขหยังพ่อไหล
หมวดปลาคอบอก
อ่าหมวดอ่าปลาคอเออปลาคอก่อน
ปลาคอก็เห็นแต่
ปลาตาย
ปลาใต้มันก็มีแต่แปดศูนย์ศูนย์แปดม้วนนี่แหละคันเอา
ครับ
สองโต
ครับ
แต่ว่าบาทนี้ ขันปลาเข็งนี่ที่ว่าขันเป็นป้าอีกก็ ว่าแปด หกแปด เด็กหน่อยไปนั่งก็มีหนึ่ง
อ๋อก็หนึ่ง
หกแปดก็นั่น
อ๋อหนึ่งหกแปด
เออ
ก็มีแค่ศูนย์แปดกับหนึ่งหกแปด
เออแค่นั้น
ครับ อันนี้คือพ่อไหลก็ตีให้เนาะ
เออครับ
ครับ แต่ถ้าท่านผู้ชมตี ต่างจากพ่อไหลครับท่านผู้ชมก็ซอยพ่อไหลตีได้ครับ ก็คืองวดที่ผ่านมาที่พ่อไหลฝันเห็นใน แน่นกับพานนะครับ ตีตัวเลขบ่ได้ครับท่านผู้ชม ก็คือไปเอาเลขที่ว่าพระบอกก็คือหนึ่งสี่สี่หนึ่งครับ แต่ถ้าตีก็คือได้เลยครับ คือเห็นแน่นอุ้มบาทครับ น้องพอไหลเนาะแน่นอุ้มบาทบาทก็เนี่ยบาทกับศูนย์เนาะแน่นสองรูปกับสองเนาะพอไหลเนาะถ้าตี
ครับผม
แต่เฮาบ่เอาตรงนั้นเนาะงวดที่ผ่านมา
แนวข้าวเพิ่น แนวบอกอันสี่หนึ่ง
เพิ่นบอกเลขเลย ครับ อืมก็
เขาหูว่าสี่หนึ่งเอาสี่หนึ่งอยู่เนาะ
ครับ
ว่านี่คือเห็นบาทไผคือเห็นนิดหน่อยสององค์
ครับ
โอ้อามีตะปูเลยนะ
<laughs> จะได้ครับ ครับ แต่งวดนี้เนาะพอไหลก็ตีให้แค่สองหางเนาะครับ
ครับผม
ครับท่านผู้ชมครับถ้าท่านผู้ชมตีตัวเลขเก่งๆกับเม่นมาบอกน้ำแน่ครับ เพื่อมีโชคมีลาภนำกันครับ อ่าฝันพอไหลก็ ก็ถือว่าแม่นอยู่ครับท่านผู้ชมผมก็เลยมาตามให้ครับ อ่างวดนี้พอไหลตีให้ก็คือศูนย์แปดครับท่านผู้ชมศูนย์แปดแล้วก็ หนึ่งหกแปดเนาะพอไหล
ครับ
เพราะว่าปลาปลาเข็งนี่พอพอไหลตีเป็นเลข
หก
เลขหก ปลากับแปดเด็กน้อยที่ว่าเป็นผีนะครับ ที่ว่าไปนํเป็นผีที่พอพอไหลบ่ฮู้จักนะครับ ไปหาปลานำกัน ก็คือพอไหลตีเป็นเลขหนึ่งเนาะพอไหลเนาะ
ครับ
ครับ ก็มีประมาณนี้เนาะพอไหล
ครับผมก็มีแต่
ครับ
มันให้หลายบ่เป็นมันมันเห็นคำน่ะ
ครับ
ก็ สิวง่ายๆไปบ่ได้เพราะว่าเจ้าของก็คันเว้าไปหลายมันก็ผิดกระบูนเจ้าของกันผิด
ครับ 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 เฮาก็เว้าเฮาก็เว้าตามความฝันเฮาเนาะพอไหลเนาะ
อยู่ได้ เออ แต่ว่ามันเว้าหลายบ่ได้เพราะว่ามันคันผิดพลาดมานี่เพราะว่าของของเรียนมามันก็ยำเจ้าของคือกัน
ครับเฮาต้องเว้าตามความเป็นจริงในความฝันเนาะ
อืม คือความฝัน
ครับครับผมก็ขอบคุณพ่อหลายหลายๆครับผม ครับครับที่มาแบ่งปันแนวทางให้กับท่านผู้ชมครับงวดของวันที่ สิบหก มิถุนายน หกสิบห้า ครับ ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับเผื่อมีโชคมีลาภนำกันครับท่านผู้ชมครับ ผมเขยอีสานใต้ครับก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ